สวัสดีครับ Tong Inter นะครับ วันนี้มา อธิบายนะครับให้เพื่อนๆหลายคนนะครับ หลังจากศึกษาดูข้อมูลแล้วนะครับ อยากเริ่มธุรกิจนะครับของธุรกิจออนไลน์กับพวกเรานะครับแต่นี้มันการเริ่มธุรกิจเนี่ยมันก็มีหลาย Package ถูกไหมครับ มีตั้งแต่ Basic นะครับ Supreme Jumbo Ambassdor นะครับ ก็ถ้าให้ อธิบายว่าแบบไหนดีกว่ากันยังไงนะครับ ก็คือหลายคนบอกว่าอยากเริ่มเป็นแบบ Ambassdor เนี่ยจะได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดสูงที่สุดนะครับ ก็อยากชี้ข้อแตกต่างนะครับ หลายคนก็คือระหว่าง Basic นะครับกับ Ambassdor นะครับเห็นไหม Basic นี่เข้านี้นะครับ Supreme Jumbo Ambassdor แปลว่า Ambassdor ต้องดีนะครับ แต่ทุกท่านก็อยากรู้ไงว่า แล้วมันดียังไงล่ะนะ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับคำว่า Ambassdor เนี่ยนะครับ ข้อดีก็คือมันเป็นการสมัคร Package ที่ดีที่สุด และนะครับสิ่งที่แถมท้ายมาก็คือบริษัทเราเนี่ยนะครับให้คุณสมบัติและตำแหน่งท่านเลย ในวันที่สมัครเป็น Ambassdor ก็คือให้ท่านมีตำแหน่งเป็น Sapphire Executive นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราเรียกว่าสามารถที่จะซื้อและมีตำแหน่งเลย นะครับตำแหน่งเรามีอะไรครับ มีตำแหน่งตั้งแต่ Executive Jade Executive Pearl Executive แล้วก็ Sapphire Executive นะครับ Executive ตำแหน่งแรกเนี่ยคุณต้องแนะนำ2คนนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์เลื่อนตำแหน่งนะครับ ถ้าเป็น Jade ทำไงครับ ต้องแนะนำอีกรวมแล้ว8คน นะครับ Pearl แนะนำ12คน Sapphire ก็คือต้องช่วยให้12คนในตอนที่เราเป็น Pearl เนี่ยเขาเลื่อนตำแหน่งเป็น X นะครับ Pearl นะครับต้องช่วย X เนี่ยนะครับขึ้นมา12คน ถึงจะมีสิทธิ์มีตำแหน่งเป็น Sapphire ซึ่งรวมแล้วจะต้องมีองค์กรทั้งหมดเนี่ย36คน แต่วันนี้ถ้าเพียงแต่คุณตัดสินใจเป็น Ambassdor นะครับ วันนี้สมัครปั๊บนะครับ คุณจะมีสิทธิ์เป็นตำแหน่ง Sapphire เลยครับ บริษัทจะให้ค้างอยู่ตรงนี้นะครับ180 วันคือ6เดือน พอครบ180 วันบางคนก็ขึ้นเป็น Ruby เลยนะครับ Ruby ก็จะมีรายได้ประมาณ 200,000 Sapphire ก็มีตั้งแต่ 50,000 100,000 นะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเมื่อถึง180 วัน บางคนขึ้น ถึง Sapphire ก็ยังคงอยู่ Sapphire ได้อยู่ ถ้าขึ้น Ruby ก็ขึ้นไปเลยนะครับ แต่บางคนดูแล้วเนี่ยยังไม่มี 12 Executive นะครับ คุณก็จะลงมาเป็น Pearl ยุติธรรมไหมครับ ให้ตั้ง180 วัน ถ้าไม่ถึงครับได้แค่8คนก็ลงมาเป็น Jade นะครับ ฉะนั้นวันนี้ครับทันทีที่คุณสมัครนะครับ คุณมีคุณสมบัติมีสิทธิ์มีตำแหน่งเท่ากับ Sapphire แต่มีเวลาให้180วันโอเคไหมครับนะในส่วนข้อที่2ข้อดีของการเป็น Ambassdor นะครับข้อดีข้อที่2ก็คือในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับวันนี้นะครับถ้าสมัคร Basic เนี่ยท่านอาจจะได้แต่ Luminesce นะครับในการไปใช้กับหน้าตัวเองทำให้หน้าตาดูเด็กนะครับแต่ถ้าสมัคร Am นะครับจะมีทุกรายการที่บริษัทมีนะครับ10กว่ารายการนะครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้อยากทาน Reserve ฟังดูโฆษณาแล้วดียังไงเลสวันแล้วเป็นไงครับชุด Ambassdor จะมีด้วย แต่ทั้งหมด10กว่ารายการมูลค่าของสินค้านะครับท่านสมัครปั๊บเนี่ยนะครับ44566จะได้ของราคาประมาณ 50,000 แปลว่าท่านอาจจะเอาของมาลองใช้ประมาณสัก 5,000 ในส่วนกำไรนะครับไอ้ 44,000 เนี่ยก็เพื่อนคนไหน อยากใช้สินค้าเห็นโฆษณาแล้วดีมากนะครับก็แบ่งให้เพื่อนซื้อไปนะครับท่านก็ได้เงินคืน 40,000 กว่าบาท ไอ้ส่วน 5,000 นั้นก็ใช้ฟรี อันนี้คือการเป็น Am เนี่ยมีสิทธิ์ได้ใช้ฟรีในส่วนกำไรถูกไหมแต่ถ้าเป็น Basic ก็คือซื้อมา 7,864 บาทได้1ชุดก็ใช้กับหน้าตัวเองนะครับแต่นี้ถ้าเพื่อนถามมันเป็นยังไงอ๋อมันอยู่ในห้องน้ำที่บ้านมันอยู่โต๊ะเครื่องแป้งก็ไม่มีตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะครับฉะนั้นในส่วนของ ข้อดีข้อต่อมาก็คือเรื่องของการได้ผลิตภัณฑ์ที่ มากกว่าแล้วก็ได้รู้จักทุกผลิตภัณฑ์นะครับอันนี้คือในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เราได้จาก บริษัทในการลงทุนทำธุรกิจนะครับข้อดีข้อที่3นะครับ ข้อดีข้อที่3ก็คือนะครับ ดีกว่าเป็น Basic ดีกว่าเป็น Basic ข้อที่3คือคุณจะ ได้กำไร มากกว่า Basic ตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมฮะถ้าเป็น Basic เนี่ยคุณจะขาดทุนกำไรก็คือง่ายๆถ้าเป็น Am บริษัทให้กำไร แต่ 5,000 ถ้าคุณเป็น Basic ก็ขาดทุนกำไรที่บริษัทจะให้นะครับฉะนั้นข้อดีก็คือข้อที่4นะครับข้อที่4เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของต้นแบบต้นแบบคือเวลาเราไปชักชวนใครนะครับว่าเอาแล้ว Ambassdor ดียังไงนะครับเราก็อึกอึกอักอักตะกุกตะกักถูกไหมครับ เวลาเพื่อนมาชวนเราเราถามว่าดียังไงแล้วเพื่อนออกอาการเนี่ย สรุปแล้ว Basic คุณสมัคร Basic เพื่อนจะเป็น Am ไหมเพื่อนก็คงเป็น Basic เหมือนคุณแหละครับเขาเรียกว่าข้อดีในข้อที่4คือเรื่องต้นแบบนะครับข้อดีข้อที่5นะครับข้อดีข้อที่5คือมีสิทธิ์นะครับเข้าโครงการเป็น Founder ของบริษัทซึ่ง Founder เนี่ยเขาจะไม่บอกล่วงหน้านะครับว่า Founder เนี่ยเขาจะจัดโปรโมชั่นเมื่อไหร่แต่โปรโมชั่นนี้ถ้าออกปั๊บเนี่ยเขาให้สิทธิ์คนที่เป็น Am ก่อนนะครับมีสิทธิ์ซื้อ Package Founder Founder ก็คือจะมีสิทธิ์ได้กำไร 2% นะครับจากยอดขายรอบโลก100 ล้านก็เอามา2 ล้านเอา2 ล้านมาแบ่งปันหุ้นให้นะครับก็เอาง่ายๆหุ้นนี้เนี่ยท่านอาจจะได้หุ้นหนึ่งประมาณ รวมแล้วอาจจะได้ทุกๆ3 เดือน 30,000 40,000 50,000 อันนี้คือได้มาฟรีๆจากการเป็น Founder แต่คุณต้องเป็น Ambassador ก่อนนะครับฉะนั้นข้อดีทั้งหมด5ข้อนะครับ เห็นหรือยังครับว่าดีกว่า Basic ยังไงนะครับก็อยากประสบความสำเร็จนะครับวันนี้นะครับคุณอยากลงทุนทำแฟรนไชส์บางอย่างเนี่ยต้องลงทุนเป็นล้านนะครับเพื่อหวังกำไร 50,000 นะครับแต่ที่นี่ลงทุนไม่เกิน 44566 คุณมีโอกาสมีกำไรเดือนหลักแสนหลักล้านและหลายๆล้านนะครับก็นะครับดูคลิปแล้วนะครับลองพิจารณาตัดสินใจแล้วก็คุยกับคนที่แนะนำแล้วก็คนที่เอาคลิปนี้มาให้นะครับว่าโอเคอยากเป็น Ambassdor นะครับฉะนั้นนะครับ หลงทางเสียเวลานะครับ ถ้าหลงไปรัชดาก็แวะไปที่อาคารเดอะไนน์นะครับชั้น 17 นะครับพบกับธุรกิจที่มีรายได้ Passive Income เดือนละ 6 หลัก 7 หลัก แล้วพบกันครับ